ช่วงสุดท้ายของนักเลงฟุตบอลทีวีนะครับเป็นช่วง Trick and Tips นะครับ
ครับ
เดือนนี้ว่าไงครับพี่อ๋อครับ
เดือนนี้ก็อย่างที่บอกไว้ละ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่า ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปตลอดเดือนนี้นะครับเราจะมาฝึก Technique การเป็นผู้รักษาประตูที่ดี
ครับ
จะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยคุณต้องเตรียมคุณต้องมีอะไรบ้าง
ใช่
เพราะว่าอย่างที่เคยคุยกับมหาโต Nipon Malanon เอาไว้
ครับ
บอกว่าอยากจะเอาเป็นแบบพุ่งไปเลยไหมผมบอกว่าเฮ้ยเอาตั้งแต่ต้นดีกว่า พื้นฐานของการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีต้องทำอย่างไรเหมือนเราเริ่มเล่นบอล
ใช่ ครับ
ต้องเริ่มที่ทักษะการเดาะบอลการ control บอลนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีน้องๆต้องมีอะไรอาจารย์ก็สามารถเอาไปนำไปสอนเยาวชนในท้องถิ่นได้
ครับ ใช่ก็อย่างที่พี่อ๋อบอกเลยไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูเท่านั้นที่ควรจะดูในช่วงนี้นะฮะ
ครับ
โค้ชเองโค้ชประตูเองสมควรจะดูอย่างยิ่งนะครับมหาโตเนี่ยเขาบอกอธิบายช็อตต่อช็อตเลยนะพี่อ๋อ
ฮะ
นะฮะวันนี้เริ่มต้นตอนแรกครับกับ Trick and Tip มหาโต Nipon Malanon กับโค้ชผู้รักษาประตู Facebook นะฮะติดตามกันครับ
สวัสดีครับผม Nipon Malanon ครับโค้ชประตูทีมชาติ 19 ปีครับอดีตเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทย วันเราจะมาสอนเรื่องการเป็นผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานในการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีขั้นพื้นฐาน แล้วก็การเป็นผู้รักษาประตู ในหลายรูปแบบที่ประตูระดับโลกหรือประตูทุกสโมสรในไทยลีกก็ฝึกพื้นฐานพวกนี้มาเหมือนกันสิ่งสำคัญของการเป็นผู้รักษาประตูจริงๆแล้ว 1 เบสิกพื้นฐานที่ดี 2 มีเป้าหมาย 3 มีโปรแกรมที่ดี 4 เรียนรู้อดทนและจดจำกับโปรแกรมการฝึกซ้อมที่โค้ชแนะนำเดี๋ยวเราเริ่มไปดูการฝึกซ้อมแบบฝึกจากด้านหลังนี้เลยครับ เริ่มการฝึกการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีนะครับสิ่งแรกเราจะต้องจัดท่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการเป็นผู้รักษาประตูนะครับสิ่งสำคัญมากคือท่าทุกรูปแบบที่ผมจะเน้นเราจะดูน้องคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับโอเคเริ่มทำท่าย่อตัวเล็กน้อยนะครับ ดูส่วนล่างก่อนนะครับ เท้านี่จะยืนเต็มเท้านะครับเข่านี่จะงอเล็กน้อยเพื่อพร้อมในการรับในการเคลื่อนที่ในการมูฟหรือในกรณีมาลูกโด่งมือนี่จะตั้งฉากไปนิดนึงพร้อมที่จะบอลมาในระดับนี้หรือระดับเอวหรือระดับล่างพร้อมที่จะจัดการกับบอลที่วิ่งเข้ามาหาเราสำคัญย่อตัวเล็กน้อยตาจะมองที่ลูกบอลตลอดถ้าเบสิกพวกนี้มีแน่นติดตัวไปตลอดมันจะต่อยอดสำหรับการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีได้ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าประตูระดับโลกระดับสโมสรฝึกพื้นฐานอันนี้มาอันดับแรกสิ่งสำคัญสโมสรอะคาเดมี่เน้นท่าก่อนที่จะมีบอล ขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นการเคลื่อนที่โดยการรับกับฟุตบอลด้วยสิ่งสำคัญการเคลื่อนที่ในก่อนที่จะมาเป็นผู้รักษาประตูมันจะต่อเนื่องจาก step แรก นะครับเราจะเห็นว่าน้องก่อนที่จะรับบอลเขาจะก้าวมาเล็กน้อยและย่อตัวสิ่งสำคัญนี่คือ step นี้เราจะเห็นว่า step แรกเราจะยืนเต็มเท้าแต่ตอนนี้เราจะยืนแค่ครึ่งหนึ่งของฝ่าเท้าเราเพราะอะไรคือเราต้องการเคลื่อนที่ในการ move และสิ่งสำคัญอีก step หนึ่งย่อเข่าเล็กน้อยพร้อมที่จะ move เคลื่อนที่น้ำหนักตัวเราอยู่ที่เข่านี่สิ่งสำคัญมือแล้วก็ตามองที่ลูกบอลบอลมาระดับไหนเราจะจัดมืออย่างนี้สำคัญมากที่สุดคือตามองบอลแล้วเก่งนิ้วเก่งมือไว้รับถ้า บอลมาระดับนี้เราจะใช้ step นี้ถ้ามาบอลต่ำมาอีกหนึ่งเราจะเข้า step นี้นะครับสิ่งสำคัญ basic พื้นฐานต้องแน่นให้หมด โอเค การเป็นผู้รักษาประตูที่ดีนั้นคนที่เป็นโค้ชจะต้องกลับไปดูถึงรายละเอียดของการเป็นผู้รักษาประตูนะครับเราจะเห็นว่าท่าทางในการรับท่ายืนมันจะเหมือน step แรกที่เราเตรียมมาคือท่าพร้อมสิ่งสำคัญมือเท้าสายตามองอยู่ที่ลูกบอลนะครับควรเน้นในเรื่องจุดนี้ด้วยถ้าวันไหนน้องๆที่ไม่มีโค้ชหรือไม่มีโค้ชผู้รักษาประตูลองฝึกเตะกันเองก็ได้แล้วเน้น รายละเอียดแบบนี้ฝึกบ่อยๆจะได้เกิดความชำนาญครับ ครับเราจะเห็นแบบฝึกทุกรูปแบบไม่โดยแบบแรกเราเห็นโดยไม่มีบอลนะครับจัดท่าเป็นสิ่งสำคัญแบบฝึกที่2เราจะเห็นในการเคลื่อนที่ move มานิดแล้วเราจัดท่าระเบียบการรับฟุตบอลสิ่งสำคัญนี้ ขั้นพื้นฐานก่อนที่น้องๆที่จะเป็นผู้รักษาประตูสำคัญมากนะครับการจัดท่าและการเคลื่อนในการรับบอลฝึก Technique แบบฝึกนี้ไปบ่อยๆจะเกิดความชำนาญนะครับสิ่งสำคัญมากสำหรับการเป็นผู้รักษาประตูไม่ว่าจะระดับโลกหรือระดับ Academy ทุกสโมสรหรือทุก Academy เน้นคุณภาพ Technique พวกนี้มากนะครับถ้าน้องๆใครสนใจติดตามแบบฝึกขั้นต่อไป ใน Facebook ของผม Nipon Malanon ติดตามคลิปแบบฝึกกันได้ต่อไปในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
เป็นไงกิ๊กไหม
ใช่แจมเลยแจมเลย
กิ๊กเนี่ยหมายถึงหน้าตาประตูอะกิ๊กไหม
เออ
<laughs> ไอ้หนุ่มละปูนคนลำพูนนะไม่น่าเชื่อคนลำพูนหน้าตามหล่อมากแล้วก็นี่เป็นเด็กปั้นพี่โตเลยนะ
อ่า
แล้วตอนนี้มีหลายทีมจีบอยู่อันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่ว่า
ก็คือจริงๆเนี่ยมหาโตเขาก็ปั้นหลายคนแหละ
ปั้นหลายคนปั้นหลายคน
น้องเลด้วย ชมพงษ์สมจิตนี่ก็เป็นหนึ่ง
โอ้นี่ก็หนึ่งในความภาคภูมิใจของนักเลงฟุตบอลทีวีนะฮะ
ครับ
แล้วก็มหาโตนี่ผมบอกตรงผมคุยกับพี่โตทีไรเนี่ยมัน คือมันสัมผัสได้ในความรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจจริงพี่อ๋อมันไม่มีเรื่องของคำว่าผลประโยชน์มาทับซ้อนแอบแฝง
คือเป็นคนที่เป็นผู้ให้อ่ะ
เป็นผู้ให้จริงๆนะฮะแล้วก็ที่อยากจะบอกกันก็คือว่า ตอนนี้มหาโตเองกำลังพยายามหาเรื่องของอุปกรณ์
ครับก็อยากจะหาคนเข้ามาสนับสนุนมาช่วย
นะครับ
เรื่องอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ฟุตบอลเนี่ยเพื่อเอาเวลาไปเปิดคลินิก
ใช่
ก็จะมีการมอบ
ครับ
บริจาคเหมือนของพี่หลอ พี่ชัยคงศรีที่ไปแต่ว่าอันนั้นของพี่หลอเนี่ยจะเป็นทุนส่วนตัวแต่ของมหาโตเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนมัธยัสถ์
ครับ
พอเพียงก็ทุนอาจจะไม่เยอะเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ใครที่ดูรายการของเราอยู่นะครับบรรดาผู้สนับสนุนห้างร้านอุปกรณ์กีฬาต่างๆถ้าอยาก
ครับ
จะมาสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้กับ Nipon Malanon เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาหรือทาง
ครับ
Facebook ของนิพนธ์ที่ขึ้นอยู่ก็ได้
คือพี่โตเองเนี่ย
ในรายการเราก็ได้
จะสอนฟุตบอลผ่านทาง Facebook ที่เราขึ้นหน้าจอให้ดูหรือว่าจะให้นักเลงฟุตบอลทีวีเนี่ยเป็นสื่อกลางก็ได้
ครับ
นะครับท่านที่อยู่ตามภูมิภาคไหนอยากจะให้มีการเปิดอบรมโค้ชผู้รักษาประตูหรือว่าช่วยสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ
อย่างอุปกรณ์ที่เราเห็นนะพี่อ๋อ พวกเสาอะ ส่งมาจากอังกฤษนะฮะ
ใช่ใช่
นั่นคืออุปกรณ์ที่ทีมฟุตบอลอาชีพในอังกฤษใช้กันอยู่
คือจะเป็นคนที่ท่องเน็ตเยอะมากไปดูรูปแบบการฝึกไปดูอุปกรณ์เคยสั่งซื้ออุปกรณ์จากอเมริกาเข้ามาขายก็มี
ใช่ แล้วก็เขามีเยอะเครื่องยิงลูกฟุตบอลอะไรที่เขาคิดไว้นะเขาเคยให้วิศวะ
ครับครับ
คณะวิศวะของมหาวิทยาลัยไหนไม่รู้ว่ากำลังคำนวณกำลังทำอยู่อ่ะ
ครับครับ
คือเยอะแยะผมบอกเลยว่าถ้าเราสนับสนุนตรงนี้ก็เหมือนการสนับสนุนการศึกษาแต่เป็นการศึกษาในเรื่องของฟุตบอล
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนักเลงฟุตบอลทีวียินดีเป็นสื่อกลางนะครับในการร่วมด้วยช่วยกันกับพี่โตมหาโต Nipon Malanon ในการสอนโค้ชผู้รักษาประตูทั่วเมืองไทยเลย
ครับผม
นะฮะเอาง่ายๆก็ติดตามในช่วง Trick and Tip ไปตลอดเดือนนี้เลย
ฮะ
นะฮะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนักเลงฟุตบอลทีวีสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ
ผลิตภัณฑ์กีฬาแกรนด์สปอร์ตมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตครับ
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
สโมสรฟุตซอลชลบุรีบลูเวฟและพื้นสนามฟุตซอลมัลติเฟล็ก
สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
บริษัท Process Engineering หรือ Presco บริษัทรับออกแบบระบบภายในอาคาร
ขอบคุณ SMS ทุกข้อความขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามา1ชั่วโมงเต็มนะครับอย่าลืมครับไปร่วมเล่นกิจกรรมเดือนนี้แจกเสื้อ โอสถสภา M150 สระบุรี3ตัวเลยเข้าไปในแฟนเพจของรายการแล้วก็ไปทำตามกติกาที่เราทิ้งเอาไว้
ครับ ครับ
รวมถึงแนะนำติชมรายการแล้วก็ช่วงนี้รายการย้อนหลังทั้งหลายมีการนำมาอัพเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ก็ไปติดตามกันได้วันนี้พี่อ๋อคมกิจนภาลัยครับแล้วก็ผมบับเบิ้ลยิ่งรักรักสุวรรณต้องลาไปก่อนนักเลงฟุตบอลทีวีกลับมาเจอกันใหม่พฤหัสบดี3 ทุ่มตรงทางช่องทีสปอร์ต
ครับผม
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ